สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวของใหม่นะคะ หนึ่งอย่างค่ะ
โอ้สีแดงนี่
ค่ะ ก็ค่ะเมื่อกี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็จะรีวิวเป็น ของใหม่นะคะหนึ่งอย่างค่ะแต่มีหลายอันมาก ไม่มากถึงขนาดอะไรใหญ่มโหฬารหรอกนะ ก็จะมารีวิวของใหม่นะคะแต่มันเป็นหนึ่งอย่างนะคะ ไม่ใหญ่อะไรมากแต่มีหลายสีมากนะคะ ไม่มากหรอกเนาะมีแค่สีสี เรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นอะไรค่ะที่บอกไปนะคะที่ล่อๆอยู่ทางซ้ายอะ ทางซ้ายอะค่ะ ทางซ้ายของเรานะไม่ใช่ทางซ้ายของท่านผู้ชมนะคะ นะ ถ้าเป็นทางซ้ายของท่านผู้ชมก็ทางซ้ายด้วยเลยเนาะ ค่ะที่ล่อๆอยู่ก็คือดินปั้นค่ะ ดินปั้นอันใหม่นะคะที่มันเละๆไปหน่อยเราเพิ่งเอามาเมื่อกี้เนี่ยป้าเราให้มานะคะชื่อป้าเดือน ค่ะ เราเพิ่งได้เมื่อกี้แล้วก็สีมันฉูดไปแล้ว สีมันฉูดฉาดไปแล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูดินปั้นกันเลยค่ะ ค่ะแกะกล่องก่อนนะคะ แกะกล่องก่อนเลยค่ะ อันนี้ป้าเราไม่ให้ทั้งกล่องป้าเราให้มา สี่สีนะคะ ให้มาสี่สีมี มองไม่เห็น นี่สีขาวสีน้ำเงิน สีเหลืองมันจะออกสีส้มนะสีน้ำเงินออกสีม่วงแล้วอันนี้สีแดงมันจะหลุละไปหน่อยสีแดง ค่ะ ค่ะ นะคะแล้วสีนี้คือสีม่วง สีม่วงมองไม่เห็นเลยอะ ค่ะเดี๋ยวเรา มาถ่ายในบ้านกันเลยเนาะ มองไม่ค่ะนี่ก็เข้ามาถ่ายในบ้านแล้วนะเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ค่ะแกะกล่องกัน
ก็จะมีน้ำเงิน แล้วก็สีขาว
นี่มันก็เสียงดังด้วยน้องเราก็เล่นอยู่นะ เล่นอันนี้เห็นไหม
สีฟ้าแล้วก็
เห็นชัดเลยไม่ชัดเท่าไหร่เลยเนาะ
เหลือง
มันมืดอยู่ นิดนึงนี่คือสีขาวสีแดงสีน้ำเงิน
สี
สีเหลืองที่เราเอาทำเป็นกั้นกั้นอันนี้เพราะมันติดง่ายมากนะคะ
ก็เขีย ว
แล้วนี่คือสีม่วง
นี่นะ
ออกเป็นสีน้ำเงินอันนี้ออกเป็นสีดำๆนิดนึงนะคะ
ผสมกันเลยนะคะ
สีม่วงออกดำในกล้องอะนะแต่อันนี้มันสีม่วงเลย
เดี๋ยวเราขอไปผสมก่อนนะ
เรา แต่ใน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนผสม็สีนะ
อันนี้มันเป นแม่สีนะคะสองสามอันนี้เป็นแม่สีแต่สีขาวไม่ได้เป็นแต่สีเขียวนะคะ เอาสีแดงมาผสมกับสีฟ้าสีน้ำเงินเป็นสีเขียวนะคะก็เป็น แม่สีได้
ข้าวฟางสีอะไรผสมสี อะไรได้สีแดงอ่ะ
กับสีแดงอะไรสีส้มผสมสี ไม่รู้ ค่ะ โทษด้วยนะเมื่อกี้น้องเราถาม ว่าสีอะไรสีอะไรผสมกันได้สีอะไรค่ะ
แม่ถึงมา
นี่ อันนี้ถ้าโดนลมอ่ะเดี๋ยวเราขอปิดฝาก่อน ไอ้ดินตัวนี้
ฟ้า
มันเป็นดินปั้นนะ
อันนี้มันเป็นสีอะไร
สีอะไรก็ได้
สีดำ
เท่า โทษทีนะ
สีดำ
อ้าวค่ะ เจ้าดินพวกนี้ถ้าโดน
ค่ะนี้เราก็ปั้นได้แล้วมันก็จะเป็นเทา
พัดลมอ่ะมันก็จะแค่
สีดำหยก
มันก็จะแข็งตัวนะคะนี่ค่ะคือพัดลม
สีดำมันจะเข้ม
เราไม่ได้รีวิวพัดลมนะเราแค่ถ่ายให้ดูว่า
นี่ก็ จะมีน้องอยู่ด้วยนะ
โดนพัดลมไม่ได้ค่ะ ก็ติ๊งต้องไปหน่อยนั้นถ้าถ่ายพัดลมอ่ะ ค่ะกล้องมันจะไม่ค่อย
ก็จะมีน้องอยู่ด้วยนะ
ก็ดูเหมือนเราอ่ะใช้สองมือใช่ปะ
นี่เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะ
เราไม่ใช่ช่วยใครมาถือนะคะ
ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นสี
เราถือคนเดียว เทคนิคก็คือ
อื่นกันต่อเลย
นะคะ ใช้ศอกของเราอะตรงนี้ ตรงที่ศอกอะนี่ศอกนี้ ค่ะศอกตรงนี้นะคะ สัก
ฮัลโหล
40 เซนได้นะคะ30-40 เซนได้แล้วเนาะ
เอาแม่ ป้าพึ่ง
ค่ะ ตรงนี้นะคะใช้อันที่เป็นศอกตรงนี้
มาแล้วเหรอ โอ้ my god
นะคะก็เสียงดังไปหน่อย ค่ะก็เอาตรงนี้ค่ะค้ำไว้เลยค่ะค้ำไว้ตรงแท็บเล็ตของเราเลย หรือว่าถ้าเป็นแท็บเล็ตแบบสูงๆเลยอ่ะก็ค้ำไปตามปกติเลยนะคะแล้วก็เวลาจะโยกเยกอะไรก็ มืออีกฝั่งนึงก็ทำได้ง่ายมากแต่เราจะทำด้านขวานะคะเราจะทำด้านขวา ที่ด้านนี้ค่ะ นะคะก็ดินปั้นนะคะดินปั้นนี้ซื้อได้ที่โรบินสันนะคะ แล้วก็ที่ไหนอีกไม่รู้ว่านี่เราไปซื้อที่โรบินสันนะคะป้าเราซื้อให้แล้วถ้า คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าค่ะเราจะรีวิวของให้อีกนะคะรอติดตามชมกันด้วยนะอ๋อลืมบอกไปคนที่ว่าเราอะว่าบ้าคนที่ชื่อกิตติศักดิ์อะไรอะคนที่ชื่อกิตติอะ ในคลิปที่2ค่ะ เขามาด่าเราไม่มีเหตุผลนะคะ
ไม่พี่
ว่าพึ่งไว้ไปได้แหละ
ค่ะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกับดินปั้นพวกนี้
ขึ้นได้อยู่นี่นะ
ที่เราเปิดกลุ่มไม่ได้เพราะมันจะแห้งเร็วนะคะแต่ต้องปั้นที่ไม่มีลมนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กด subscribe ด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามกดถูกใจบ๊ายบายบ๊ายบายจะรีวิวคลิปหน้าให้ดูนะคะบ๊ายบาย
บ้า